สวัสดีครับ วันนี้ชวนมาทำนาฬิกาแขวนผนัง คราวที่แล้วเหมือนจะเป็นนาฬิกาดิจิตอลคราวนี้เป็นอนาล็อกครับ ก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้ ซึ่งจะให้มันเดินตรงตามเวลาเลยก็ได้ นั่นหมายถึงว่า1วินาทีก็คือ 1 วินาที 1 นาทีก็ตรงกับเวลา 1 นาทีเลยก็ได้ โอเคเรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ไปที่ new composition เซตไว้สัก 10 นาทีก่อนแล้วกันแล้วค่อยไปขยายเอาทีหลัง เพราะตั้งเป็นชั่วโมงแล้วมันจะนาน Full HD ตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็น 24 เฟรม per sec ครับแล้วผมขอลบคอมหนึ่งเลยก็ได้อ๋อไม่ต้องลบก็ได้ แล้วก็ไปเปิด New Solid Layer เป็น Background จากนั้นก็ให้ไปที่ Ellipse Tool Double Click เพื่อเปิด Shape Layer ของ Ellipse มา แล้วก็เราจะทำกรอบนอกก่อนก็เปลี่ยน Fill เป็นไม่เอาปิด Fill ไปเอาแต่ Stroke Stroke ขอเป็นสีเทาเข้มโอเค 30 เป็น 50 เลยก็ได้ จากนั้นก็เข้ามาที่ Content เปิด Ellipse เปิด Path ไปที่ Size ปลดล็อกออก เซตไว้สัก 850 คูณ 850 ก็ได้กรอบนาฬิกาประมาณนี้ หลังจากนั้นก็ Copy Layer กรอบนาฬิกา Ctrl D แล้วก็ตัวนี้ทำเป็นหน้าปัดด้านในมัน ก็ต้องเข้าไปที่ Content Ellipse ไปเปิด Fill มันปิด Stroke แล้วก็ไปเปลี่ยนสีข้างในมันให้ดู เอาสีประมาณนี้แล้วกันครับ จากนั้นก็ทำขีด เราใช้ขีดแทนตัวเลข ก็ต้องไปที่ rectangle tool double click แล้วก็ เปลี่ยนปิด stroke ตรงนี้เลยก็ได้ เอาแต่ fill มัน เข้าไปที่ Content เปิด Path ไปที่ Size ปลดล็อก ขีดมันเอาสักขนาดเท่าไหร่ดี สัก 20 คูณ 80 สีเป็นสี ดำเลยแล้วกัน โอเค สีดำเป็นขีด ให้ไปอยู่ ดึงไปอยู่ข้างบน สักประมาณ -350 แล้วกัน ปั๊บ จากนั้นก็ไปเพิ่ม repeater คลิกที่ repeater เปิด repeater ออกมา เปลี่ยนเป็น13 12 ขีด 12 copy เปิด transform repeater เปลี่ยน position แกน x 100 เป็น 0 ไปที่ rotation 3 1 รอบมี 360 องศาหารด้วย 12 ขีด ก็บวก 30 องศาเราก็จะได้ขีดของนาฬิกามา จากนั้นก็ไปปิด 3 ตัวนี้ 3 ตัวนี้ใส่ drop shadow ให้มันหน่อย ใส่เงาให้มันหน่อย ดับเบิลคลิกเข้าไป drop shadow สัก 70 opacity 50 เท่าเดิม ตรงนี้สัก 8 softness สัก 2 นิดหน่อยหน่อย แต่ดูไม่ดีเลยไอ้ face เนี่ยไม่ต้องเอาหรอก ตัวอื่นได้แต่ตัวนี้ไม่ต้องเอา โอเค กรอบนอกเอา distance เยอะๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ หลังจากนั้นเราก็ไปทำเข็มนาฬิกา เข็มนาฬิกาก็ต้องเริ่มจาก rectangle tool เข็มนาฬิกาเป็นสีขาว เปิดข้างในมา ไซส์มันเอาสัก เข็มวินาทีเอาสัก 10 พิกเซล 10 พิกเซล ตรงความยาวสัก 300 ปลดโซ่ก่อน 10 พิกเซล 300 ยังน้อยไป 400 เลย ไม่ได้ 340 ใส่ roundness ให้มันหน่อย ขอบมนสัก 10 แล้วก็มาเลื่อนมันไปอยู่แถวแถวนี้ แถวแถวนี้ แถวแถว ก็ใส่สูตรไปเลย ลบค่า y 340 หาร 2 บวก roundness อีก 10 เราก็จะได้เข็มวินาทีที่มีจุดหมุนอยู่ตรงนี้พอดี โอเค จากนั้นก็มาเซตค่า rotation ของมัน คลิกกด R แล้วก็กด alternate คลิก stopwatch ตั้งค่ามัน ค่าเวลา time คูณ 1 รอบ 360 องศาให้เป็น 60 ก็คือหาร 60 วินาที มันจะได้ทั้งหมดมี 60 วินาทีใน 1 รอบ ลองเช็คดูนิดนึง ลองเลื่อนดู เปิดนี่หมุนไป 10 วินาที โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ Copy มัน 2 ทีเป็นเข็ม Copy Ctrl D Ctrl D เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อให้มันก่อน เป็น Second Arm ตัวนี้เราทำเป็น Minute Arm ตัวนี้ทำเป็น Hour Arm แล้วเราก็ขอเลื่อน เข็มวินาทีไปอยู่บน เข็มนาทีอยู่กลาง มาที่เข็มนาทีกด เข้าไปดูคอนเทนต์มันไปเพิ่มขนาดให้มันหน่อย เข็มนาที ใหญ่กว่าเข็มวินาทีควรจะเป็นสัก 25 ความยาวมันควรจะเป็นสัก 280 เยอะอย่างเยอะไป 240 ประมาณนี้ ราวเน็ตมันสัก 15 ดังนั้นตรงนี้ ลบ 240 หาร 2 บวกด้วย 15 เป๊ะ เปลี่ยนสีมันหน่อยดีไหม ให้เข้มขึ้นมานิดนึง โอเค เราก็จะได้เข็ม นาที เข็มนาที เข็มนาที คลิก layer นาที กด R คลิก Stopwatch คลิก Alternate กด Stopwatch แล้วเราก็ เอาไป parent กับ วินาที ต้องเปิด วินาทีก่อน กด R เอาไป parent กับองศาของ วินาที แล้วมาเปลี่ยน จาก 60 วินาทีเป็น 1 นาทีก็ต้องไปหาร2หาร 60 โอเค ลองเช็คดู ไปสักที่ 9 นาที ก็ประมาณนี้ แสดงว่าสูตรถูกต้อง ไปที่เข็มชั่วโมงครับ เข็มชั่วโมง layer เข็มชั่วโมงทำแบบเดียวกัน เปลี่ยนสีให้เข้มขึ้นอีก เพิ่มขนาดให้เห็นชัดๆ เป็น 35 ตรงนี้เป็น 180 ตรงนี้เป็น 20 ตรงนี้ก็ต้องเป็นลบ 180 หาร 2 บวก 20 ก็ประมาณนี้ โอเค สวยงาม กด R ที่เข็มชั่วโมง แล้วเอาชั่วโมงไป parent กับนาที ลืมเปิดนาที กด R ที่นาทีด้วย ไปที่องศาของนาที เช่นเดิมครับ 1 รอบมี 12 ชั่วโมง ก็หารด้วย 12 ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ไปที่ N ดู ตอนนี้มัน 10 นาที เข็มชั่วโมงก็อยู่แถวๆ 10 นาที แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเพิ่ม ที่ระยะเวลาของ composition หลังจากนั้นก็เลือก 3 ตัวใส่เงาให้มันหน่อย Drop Shadow สัก 10 สัก 4 ก็ประมาณนี้ ลองเลื่อนเองดูบ้าง นี่เดินนิ่มเลย ทีนี้สมมุติว่าถ้าเราจะเอาไปใช้ในโปรเจกต์อื่นๆ เราอาจจะเห็นมันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นที่ช่วงศูนย์ เราก็ควรที่จะไปเซตกด R ที่วินาที เพราะวินาทีเป็นจุดเริ่มต้นเลย ที่เราโยงไปถึงกันหมด ก็ต้องไปเปลี่ยนนะ ตรงนั้นเป็น value บวก นั่นหมายถึงว่าจะไปเริ่มณตรงไหนก็ได้ เอาค่าเวลาตรงนั้นมาบวกกับสูตรเดิมของเราอยู่ ทีนี้อันนี้มันจะเลื่อนตามเวลาตรงตามเวลาจริงๆ 1 นาทีก็ 1 นาที แต่ถ้าเราทำแอนิเมชันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องให้ตรงขนาดนั้น เราจะไม่เห็นเข็มอื่นมันเลื่อน เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเพิ่ม adjustment layer ให้มันอีกสักตัวหนึ่ง เพื่อที่จะใส่เบลอให้มันอีกตัว เอ้ย noise ให้มันอีกตัวนึง มันจะได้ดูไม่ใหม่เกิน จะเป็นน้อยตัว HLS แล้วก็ใส่มันไปสัก 2% อย่างละ 2% จะได้ดูธรรมชาติหน่อย ออร์แกนิกหน่อย ถ้าเราจะทำแอนิเมชันให้มันเลื่อนแบบไม่จำเป็นต้องสมจริงเนี่ย เราก็ไปเซตที่ค่าวินาทีเหมือนเดิม ก็คือเราสามารถไปคูณมันได้ เช่นคูณ 30 อย่างเงี้ย มันจะได้ดูมีความเคลื่อนไหวกันหลายๆเข็มหน่อย ก็ยังกว่าจะ RAM Preview ได้มันก็ยังไม่เห็นอะไร เพิ่มเป็นคูณ100เลยแล้วกัน แล้วก็ไปใส่ motion blur ให้เข็มนาฬิกาด้วย นี่เบลอจัดเลย มันจะได้มีความเคลื่อนไหวหลายๆเข็ม เวลาเอาไปเข้าฉากอย่างอื่น เข้าฉากทำ present อื่นๆ โอเค ทีนี้เราจะไปเพิ่มเวลาให้ composition ทั้งหมด ลองดูค่าชั่วโมง ดูเข็มชั่วโมง ดูบ้าง เราไปเปลี่ยนให้เป็นสมจริงก่อน เอาตัวคูณวินาทีออกก่อน ให้ตามจริงปุ๊บ คลิกขวาที่ composition composition setting ใส่ให้มันเป็นสัก 2 ชั่วโมงเลยฟุบแล้วก็เลือกทุก layer กด N กด alternate ลอลิงภาพไปแล้ว ลองไปที่ 2 ชั่วโมง ปุ๊บ ดูเข็มนาฬิกาตอนนี้ 159 เกือบ 2 ชั่วโมง เป๊ะลองมาที่ 1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมง เข็มสั้นเข็มยาว 21 วินาที 0 นาที โอเค เรียบร้อยประมาณนี้ แล้วไว้พบกันใหม่ คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ